ในที่ทำงานแห่งหนึ่งมีหัวหน้างานชื่อ ศักดิ์เขามักคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเสมอ เวลาลูกน้องทำงาน เขาจะคอยจับผิดทุกเรื่อง แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ก็มักขยายใหญ่โต ถ้าใครพูดผิดเพียงคำเดียว เขาจะตำหนิว่า พูดยังไม่เป็นคงคิดไม่รอบคอบ ถ้าใครทำงานเสร็จช้ากว่าที่คาด เขาจะว่าขี้เกียจไม่ใส่ใจ แม้แต่คนทำงานเก่ง เขาก็ยังคิดว่า แค่โชคช่วยไม่เก่งจริงหรอก ทุกคนเริ่มไม่อยากเข้าใกล้ศักดิ์เพราะอยู่ด้วยแล้วมีแต่ความกดดันและคำดูถูก วันหนึ่ง ผู้บริหารใหญ่ลงมาตรวจงานศักดิ์มั่นใจ เต็มที่ว่าเขาคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในแผนก ไม่มีใครเทียบได้ แต่เมื่อถึงเวลาสรุปงานกลับมีลูกน้องคนหนึ่งนำเสนอข้อมูลได้อย่างครบถ้วน รอบคอบ และแก้ปัญหาที่ศักดิ์มองข้ามไปได้ ผู้บริหารหันมาพูดกับศักดิ์ว่า การเป็นหัวหน้าไม่ใช่การหาข้อผิดพลาดของลูกน้อง แต่คือการช่วยให้พวกเขาเติบโตคนที่คิดว่าตัวเองไร้ตำหนิคือคนที่ปิดตาไม่ยอมเห็นความจริงของตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนกำแพงที่ทลายความหลงตัวเองของศักดิ์ลง เขาเพิ่งเข้าใจว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำให้ตัวเองดูสูงส่ง แต่กลับทำให้คนรอบข้างเห็นว่า เขาเต็มไปด้วยอคติและความหยิ่งผยองต่างหาก คนที่เอาแต่จับผิดผู้อื่น มักมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง ความสูงส่งแท้จริงไม่ได้เกิดจากการดูถูกคนอื่น แต่เกิดจากการยกคนอื่นให้สูงขึ้นต่างหาก